ทุกคนค่ะคอร์สเรียนซูมของเปิ้ลนะคะ เปิ้ลจะอ้างอิงหนังสือ Nuovo Espresso นะคะสำหรับ A1 เปิ้ลก็จะใช้เล่ม 1 นะคะ A2 เปิ้ลก็จะใช้เล่ม 2 B1 ก็จะใช้เล่ม 3 นะคะ เปิ้ลอ้างอิงนะคะ ไม่ได้หมายความว่าลอกนะคะ เปิ้ลอ้างอิงนะคะ แต่ว่าเนื้อหาเนี่ยเปิ้ลเอามาทำใหม่หมดเลย โดยเราเรียงลำดับเนื้อหานะคะ อันไหนก่อนอันไหนหลัง เพราะว่าในหนังสือเนี่ยเขามีเนื้อหาเยอะมากเนาะ เปิ้ลก็เอามาเรียงลำดับใหม่นะคะ แล้วก็เอาตัวที่สำคัญเนี่ยมาจัดทำวิดีโอให้อีกรอบนึงนะคะ ทีเนี้ยเนี่ย ปัญหาที่เปิ้ลเคยเจอก็คือนะคะ นักเรียนหลายๆคนนะคะ ที่เขาไปเรียนจากที่อื่นมา ที่ครูหรือว่าสถานที่นั้นเนี่ยหรือว่าเขาเคยเรียนมาจากหนังสือ Facile อะค่ะ ซึ่งไอตัว Facile เนี่ยอย่างที่บอก Facile มันคือแปลว่าง่ายถูกไหมคะ ทีเนี้ย Facile Facile มันคือง่ายๆเนาะ สำหรับคนที่เรียน Facile Facile มาค่ะ คือเปิ้ลจะบอกว่า Nuovo Espresso มันคือเอสเปรสโซ่อะเอสเปรสโซ่มันคือเข้มข้นนะคะ ดังนั้นเนี่ย A1 ของเปิ้ลนะคะ มันเทียบเท่ากับ A2 ของ Facile ทีเนี้ยพอ A2 ของเปิ้ลนะคะ มันเหมือนกับ B1 ของ Facile หรือมากกว่าด้วยซ้ำนะของเปิ้ลดังนั้นคือถ้ามาเรียนตัว Nuovo Espresso ค่ะ มันจะเข้มข้นกว่า แล้วเนื้อหาน่ะมันจะยากกว่า Facile ดังนั้นประเด็นก็คือสำหรับคนที่เรียน Facile มานะคะ สมมุติคุณเรียนจบแค่เล่ม 1 กับเล่ม2ค่ะ ถ้ามาเรียนคอร์สเปิ้ลน่ะ ถ้าแนะนำจากใจเลยนะ เปิ้ลก็จะอยากแนะนำให้เรียน A1 กับเปิ้ล เพราะว่าถึงแม้คุณผ่านมา ถ้าเกิดคุณไม่ได้แม่นใน grammar จริงๆอะค่ะ เปิ้ลมาปูพื้นฐานให้ใหม่หมดเลย เพราะว่าทำไมคะ พื้นฐานอะมันคือเหมือนการตอกเสาเข็ม ถ้าเราลงเสาเข็มดีค่ะ เราจะไปต่อง่าย พอถ้าเกิดเรามาแล้วถ้าเกิดพื้นฐานเราไม่ดีค่ะ แล้วเราไปเจอ สมมุติเราไปเจอ A2 ที่เป็นNuovo Espresso ค่ะ มันจะยากมาก มันจะทำให้เราอะต่อไม่ติดนะคะ ซึ่งเหตุการณ์เนี้ยมันเคยเกิดขึ้นแล้วกับนักเรียนของเปิ้ลที่เขาไปเรียนแบบนั้นมาแล้วเขาก็แบบมาด้วยความมั่นใจมาขอเรียน A2 มาขอเรียน A2 กับเปิ้ลนะคะ เนื่องจากว่าเขาเรียนด้วยความมั่นใจมากเนี่ย เปิ้ลก็ไม่ได้แบบไม่ได้เอะใจไม่ได้อะไรนะคะ ทีนี้พอเขาเริ่มเรียนไปเขารู้สึกว่าเขาต่อไม่ติด เขารู้สึกว่าเนื้อหาที่เขาเรียนกับเปิ้ลน่ะมันยาก เขาก็เลยมาลง A1 กับเปิ้ลอีก เพราะว่าเขารู้ว่าสไตล์การสอนวิธีการสอนน่ะมันดี เพียงแต่ว่าเนื้อหาน่ะที่เขาเรียนมาน่ะมันต่อกันไม่ติดอะค่ะ มันก็เลยทำให้เขาอะต้องมาเรียนซ้ำอีกรอบนึง ดังนั้นเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ ให้เราดูหรือว่าถามครูนิดนึงนะคะว่าที่เราเรียนเนี่ยมันเป็นหนังสือเล่มไหน ถ้าเกิดใช่อย่างที่เปิ้ลว่านะคะ เรามาเจอกันหรือทักมาปรึกษาเปิ้ลก่อนก็ได้นะคะ เพื่อจะได้แบบให้เราเอาความรู้ที่เรามีมาต่อกับสิ่งที่เราจะได้ใหม่จากเปิ้ลเนี่ยต่อติดนะคะ ถ้าใครมีคำถามนะคะ มีคำถามก็สามารถทักมาถามได้เลยนะคะ หวังว่าจะได้เจอกันนะคะ ซูมรอบใหม่เดือนกันยายนนะคะ B1 เกือบจะเต็มแล้วนะคะ A2 นะคะ รับได้อีกประมาณ 5-6 คนนะคะ ส่วน A1 นะคะ ตอนนี้ยังดูอยู่ว่าจะเปิด2 session หรือเปล่านะคะ แต่ตอนนี้ขอ confirm เป็น session เดียว ซึ่ง session เดียวก็ตอนนี้รับได้อีก 2-3 คนนะคะ ถ้าใครอยากเรียนอยากเอาจริง ก็ทักมานะคะ แล้วเจอกันค่ะ Ciao ciao.